ทำไมเราจึงไม่ควรพูดว่าอย่าคิดมากครับกับผู้คนนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นซึมเศร้านะครับวันก่อนได้มีข่าวกระแสอันนึงนะครับที่คุณ Woody ออกมาโพสต์รณรงค์ว่าอย่าไปพูดว่าอย่าคิดมากกับใครนะครับเหมือนกับว่าขอให้แบนคำนี้ออกไปแล้วสุดท้ายก็มีกระแสตีกลับทั้งสองฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับวันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าอย่าคิดมากเนี่ยทำไมเราถึงไม่ควรใช้กับคนคนหนึ่งนะครับที่เขากำลังมาปรึกษาเราหรือว่าคนที่กำลังอยู่ในภาวะซึมเศร้าครับเพราะว่ามันจะส่งผลเสียกับเขาและก็ตัวเรามากกว่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็เพราะว่าเขาไม่สามารถหยุดความคิดได้ครับเวลาเราไปบอกว่าอย่าคิดมากอย่าคิดมากเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะคิดมากนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถหยุดความคิดได้นะครับเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์อย่างเงี้ยคือเหมือนกับมีเสียงในหัววนไปวนมาวนไปวนมาเตือนอย่างเงี้ยซึ่งเสียงในหัวเนี่ยมันจะเหมือนนาฬิกาปลุกนะครับที่ถ้าเกิดเราไม่ไปบอกว่าหยุดตรงนี้นะคือมันจะไม่หยุดเลยอย่างเช่น คนคนนึงเนี่ยเคยถูกขโมยขึ้นบ้านนะครับแล้วสุดท้ายเกิดความหวาดกลัวว่าขโมยจะมาอีกครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงในหัวเตือนออกมาว่าล็อกบ้านหรือยังระวังขโมยเข้ามานะระวังอันตรายนะเพราะฉะนั้นเสียงในหัวเกิดจากอดีตของคนที่เคยเจอเหตุการณ์ที่น่าตกใจหรือน่ากลัวหรือเป็นอันตรายนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจิตใจของมนุษย์เนี่ยก็จะเกิดอาการแบบว่าเหมือนตั้งเตือนตั้งนาฬิกาปลุกว่าระวังสิ่งนี้ระวังสิ่งนี้จนกว่าเราจะหยุดทำตรงนั้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยบางทีเขาลืมไปแล้วว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันเกิดอะไรบางทีเขาคิดว่าเขาลืมมันไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเสียงในหัวมันลั่นออกมาดังออกมาแล้วก็หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะแก้ด้วยวิธีไหนเพราะนั้นสิ่งที่เราอาจจะช่วยเขาได้ก็คือว่าอ่าไหนลองพูดออกมาซิให้เขาได้พูดออกมาว่าเป็นยังไงแล้วก็เราอาจจะถามว่าแล้วมันจริงไหมมันจริงไหมมันจริงไหมซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยจะรู้สึกว่าเออถ้ามันไม่จริงเสียงในหัวนั้นก็จะหยุดไปเองแต่ถ้าเกิดเสียงในหัวที่มันไหลมาแล้วก็เราพยายามบอกว่าอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดเสียงในหัวก็จะยิ่งดังยิ่งขึ้นเหมือนกับว่าเป็นการเตือนว่ามันมีอันตรายนะมันมีอันตรายนะมันมีอันตรายนะซึ่งเขาก็ไม่สามารถหยุดมันด้วยตัวเองนะครับข้อสองครับยิ่งเราไปพูดว่าห้ามหยุดคิดหยุดคิดเนี่ยเสียงมันก็จะดันออกมามากกว่าเดิมนะครับเสียงในหัวเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าตัว เอ ไอ ของเรานะครับจิตความคิดเราเหมือน เอ ไอ ที่คอยสั่งการคอยเตือนคอยป้องกันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเคยมีอันตรายในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเตรียมการอะไรเพื่อเตรียมพร้อมแล้วก็มันมีตัวกระตุ้นบางอย่างที่มันคล้ายเหตุการณ์ในอดีตอย่างเช่นเราเคยเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ถูกงูเห่าขึ้นมาจากชักโครกแล้วสุดท้ายเราจับงูเห่าออกไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีเสียงในหัวบอกว่าระวังงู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 ซึ่งระวังงูตรงเนี้ยมันจะมาไม่หยุดไม่ว่าเราจะเข้าห้องน้ำที่ไหนจะมีคำว่าระวังงูไปหมดเลยเพราะนั้นทุกครั้งที่เสียงในหัวเตือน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 ขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะเสียงในหัวเก่าๆเช่นความผิดหวังเก่าๆหรือความเศร้าเก่าๆการสูญเสียคนรักถ้าเกิดเขาไม่ได้ระบายหรือพูดออกมาเนี่ยเสียงในหัวตรงนี้มันจะทำการเหมือนกับลูกโป่งนะครับที่ค่อยๆเหมือนเอาลมเข้าไปในลูกโป่งสุดท้ายมันจะระเบิดได้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่สามารถระบายความคิดเห็นที่มีอยู่ในตัวเองกับใครได้เนี่ยเขาจะมีอาการเหมือนเป็นจิตเภทหรือมีอาการเป็นซึมเศร้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะช่วยเขานะครับถ้าเขาเป็นเพื่อนเราถ้าเขาเป็นคนรักเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ พอจะช่วยได้คือการรับฟังนะครับโดยไม่ตัดสินนะครับให้เขาได้ระบายให้เขาได้พูดการระบายการพูดของเขาก็จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเหมือนกับการปล่อยลมออกจากลูกโป่งทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราไม่อยากจะฟังเราก็ไม่ต้องพูดแล้วก็บอกว่าติดธุระแล้วก็ไปทำที่อื่นนะครับแต่การที่เราไปบอกว่าอย่าคิดมากอย่าคิดมากเนี่ยเป็นการไปอุดรูของลูกโป่งเพื่อไม่ให้ลูกโป่งระบายออกมาแล้วสุดท้ายเขาก็หยุดไม่ได้เขาก็ต้องไปหาที่ระบายหลายๆครั้งพอเขาไม่สามารถระบายกับคำพูดได้นะครับโดยเฉพาะลูกหรือคนรอบข้างกับคู่ชีวิตเนี่ยเขาก็ไประบายกับแอลกอฮอล์ระบายกับเซ็กระบายกับเกมซึ่งเป็นวิธีการระบายความทุกข์ชนิดหนึ่งข้อสามนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันหนักแค่ไหนครับเพราะนั้นเราจะไปตัดสินว่ามันเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ได้ครับเพราะบางทีเนี่ยคนคนนึงเนี่ยชีวิตวัยเด็กอาจจะแร้นแค้นมากนะครับอาจจะแบบไม่เป็นที่รักของพ่อแม่นะครับเขาอาจจะถูกข่มขืนมาเขาอาจจะถูกแบบดูถูกเหยียดหยามมาอาจจะถูกบูลลี่มาหรืออะไรก็ตามซึ่งเหตุการณ์ที่มันโดนหนักๆแรงๆเนี่ยเสียงในหัวมันก็จะแรงตามปกติเลยเพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีเสียงในหัวก็ถือว่าเป็นโชคดีเราอาจจะไม่ไปเจอปมแบบเขาเราอาจจะไม่ไปถูกกระทำชำเราแบบเขานะครับแต่คนที่มีเสียงในหัวที่เขาดังแล้วก็ไม่สามารถระบายหรือไม่สามารถจัดการมันได้เนี่ยก็น่าเห็นใจนะครับเพราะนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาไปเจออะไรมานะครับอย่างเช่นผู้หญิงหลายคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องกังวลหรือนอนไม่หลับเกิดจากการที่เขามีคนรักคนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ดีๆวันดีคืนดีไปรู้ว่าสามีนอกใจนะครับหลังจากนั้นเสียงในหัวเขาก็จะมาตลอดเขาจะมาเป็นแบบระแวงสามีจะไปที่ไหนเพราะนั้นหลายครั้งสามีหลายคนเนี่ยก็ไปรำคาญภรรยาตัวเองทั้งๆที่หลายคนก็ไปทำร้ายภรรยาโดยการไปมีคนอื่นแล้วสุดท้ายเสียงในหัวของเขาก็ไม่จบสิ้นนะครับเขาก็เลยออกอาการกลายเป็นคนขี้บ่นออกอาการกลายเป็นคนที่แบบขี้ระวงระแวงเพราะนั้นสิ่งที่ทำได้นะครับก็คือว่าหยุดตัดสินเขานะครับเห็นอกเห็นใจนะครับว่าเออฉันเข้าใจนะว่าเสียงนี้มันเจ็บปวดฉันเข้าใจนะเออจริงๆแล้วลึกๆบางทีคนที่ทำร้ายเขาก็อาจจะเป็นเราก็ได้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนทำร้ายเขาแล้วก็ขอโทษเขาซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เสียงในหัวของเขาลดนะครับสำหรับใครครับที่กำลังมีปัญหานะครับเรื่องแบบว่าความคิดหรือเสียงในหัวที่มันมีตลอดเวลาเลยครับและไม่สามารถหยุดได้นะครับก็สามารถติดต่อโคชชิ่งปลดล็อกตัวนี้ได้ครับมีอยู่เคสนึงนะครับที่สามีไปมีมือที่สามนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะมีเสียงในหัวเตือนตลอดเลยว่าสามีจะไปไหนสามีจะอยู่ยังไงกลายเป็นว่านอนไม่หลับเป็นเดือนๆเลยและไม่สามารถหยุดความคิดได้แล้วสุดท้ายก็เอาสิ่งนี้ไปทะเลาะกับสามีไปทะเลาะกับลูกจนมันมีปัญหาสุขภาพปัญหาความสัมพันธ์ลูกซึมเศร้าอะไรก็ตามแล้วก็พอเขามาปลดล็อกกับผมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเข้าไปทำการ reframe เหตุการณ์ในอดีตนะครับว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันดียังไงจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ยเราก็มีส่วนรับผิดชอบพอเขาได้รับการปลดล็อกไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงในหัวนั้นก็หายไปเลยเพราะว่าพอเราเข้าไปเปลี่ยนเหตุการณ์ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ไม่ได้ทำร้ายเราแต่เราเป็นผู้ก่อเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดเราไม่ไปก่อเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นคือเขาสามารถนอนหลับได้สามารถหยุดเสียงในหัวได้แล้วก็สามารถพูดจาดีๆกับสามีและลูกได้แล้วก็ชีวิตก็กลับมามีความสุขครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็พิมพ์มาที่ ไลน์ เอ แอท โค้ชอาดินันท์นะครับพิมพ์คำว่า PC เพื่อติดต่อการโคชชิ่งนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ